สวัสดีครับผม ชาวเมาคลาสสิกนะครับ เนี่ยวันนี้ผมจะมาสอน ในการใช้ ADX เนาะ เข้าไปกราฟก่อนละกันนี่ ดูข่าววันนี้โอ้ย เนี่ย ใครเสียไว้ตรงนี้นะจบชีวิตจบเฮียเลยนะไปละ 3,000 กว่าจุด 4,000 แล้วมั้งเนี่ย เนาะ มาดูดีกว่า ADX เอา ง่ายๆเลย การเข้า ADX หวังว่า ทุกท่านคงตั้งค่าเป็นแล้วเนาะแต่ว่าผมจะเพิ่มมาอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นนี้เห็นปะ เส้นแนวนอนเนี่ยสีฟ้าเนี่ย ก็คือ เราใส่ เนี่ย ADX ไปเนาะ Average Directional เนาะตัวเนี้ย ตั้งค่าก็ค่าตามที่เขาให้มาเลย14ส่วน สีก็ปรับตามใจชอบเลยเนี่ย สีเขียวสีแดงสีเหลืองอะไรก็ใส่ไปเนาะ เสร็จสิ้นปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแล้วก็ ไปบวก เส้นแนวนอนนี่เนาะ เนี่ย อันแรกเนี่ยเส้นแนวนอนปุ๊บก็พอกดปุ๊บมันก็จะ เราเอามาวางไว้ตรงนี้นี่ วางไว้ในช่องของ ADX นี่ปุ๊บ พอวางไว้ปุ๊บ กดค้างไว้เลย กดตรงเส้นค้างไว้ ไปที่คุณสมบัตินะ ใส่ค่าไปที่ ตรงนี้เนาะตรงช่อง2เนี่ยจุดเนี่ย ใส่แค่5พอ สีก็ตามใจชอบแล้วกันเนาะ แล้วกดเสร็จสิ้น เนี่ยคราวนี้มันก็ตั้งให้เราละ5เนาะ ADX จริงๆอ่ะที่เขาให้กันอ่ะเขาให้สูตรกันมาเนาะ จะเข้าก็คือเข้าตรงนี้เนาะ สีเขียวตัดแดงก็คือบายไปเนี่ย แดงตัดเขียวก็เซล เนี่ยเนาะย้อนไป ย้ายหน่อยแล้วกันนี่ เขียวตัดแดงขึ้นก็บายไปโน่นไปโน่นเนี่ย นะ แดงตัดก็เนี่ย อันนี้ก็ไม่แน่ไม่ชัวร์ เนี่ยจะต้องดู time frame ใหญ่ๆเนาะสักชั่วโมงหนึ่งขึ้นไปเนี่ย จะดีมาก เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย เข้าตรงเนี้ยแดงตัดก็ ขึ้นแดงตัดขึ้นปุ๊บ sell นี่ เดี๋ยวไปปุ๊บไปถึงนี่ก็ buy buy เนี่ย buy แต่ที่ผมเอามาประยุกต์ก็คือเนี่ยที่ผมเอาเส้นมาใส่เนี่ย เอาเส้นมาไหนละเส้นมัน นี่เส้นยังไง เนี่ย คือถ้าตามหลักการของเขาอะ แดงตัดเขียวเนี่ย คือมันจะเข้าตรงนี้ นี่เห็นไหม ตรงนี้ เนี่ยได้นิดเดียวเนี่ย ได้สัก 2 2 1 1 1 เนี่ย100 จุดเอง100 จุด แต่หลักสูตรผมคือนี่ เราเอาเส้นนี้มาใช่ไหม เราดูเลยนี่ เส้นแดงมาแล้วปั๊บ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  ปั๊บแหมมาชนเส้นนอน 5เห็นไหม ชนปุ๊บ ประมาณแถวๆนี้ เป็นผมผมจะเข้านะ เข้า <laughs> แต่ก็โดนลากไปก่อนเนี่ยนะ แต่เรารอความชัวร์ดีกว่านะ ไปปุ๊บไปอีกหน่อยนึงอะไปอีกแท่งนึงเนี่ย เนี่ยประมาณเนี่ยแถวๆนี้ถ้าเรายิ่งทะลุอะ ทะลุยิ่งดีเลยนะเนี่ยทะลุดีเลย ปั๊บนี่เข้าเลยตรงนี้เลยนี่ปั๊บยังไงเดี๋ยวมันก็คือก็ลงนี่ เอาง่ายๆคือถ้าเส้นแดงเนี่ยมันมาแตะกับ เส้น5เนี่ย จัดเลย แดงแตะปุ๊บ sell เขียวแตะปุ๊บ buy เนี่ยอย่างตรงนี้เนาะ เข้า sell ไปตรงนี้อ่ะ sell ไปปุ๊บปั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 ๊บ จะออกตรงไหน ก็คือ ออกตรงตัวนี้ก็ได้ ส่วนมากผมจะออกตรง RSI เนี่ย เข้าตรงเนี้ย เข้า sell ตรงเนี้ย แต่ออก กับ RSI คือออกตรงนี้นะ พอมันตัดขึ้นปุ๊บเนี่ยผมจะออกละ เนี่ย หรือจะดูตรงนี้แหละเขียวใกล้แตะละ เขียวถ้าเขียวมันใกล้แตะเนี่ย ออกละประมาณนี้ เนาะ ย้อนไปหน่อยนึง อ่ะดูโต๊ะดูขาขึ้นก่อน นี่ ขึ้น ปั๊บอันนี้ เทนเล็กเทนเล็ก เขียวแตะปั๊บนี่เขียวจะแตะละนี่จะแตะนี่นะอ่ะ เข้าแต่ถ้าเรามาเข้าตรงนี้เนี่ยตายแล้วเนี่ย <laughs> เขียวโผล่เนี่ย เขียวตรงนี้ปุ๊บเราบายปุ๊บมันพุ่งลงจบเฮเลยนะครับ ดูไปดูไปเนี่ยเขียวแตะจะแตะไม่แตะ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 ไม่แตะ จะเข้าก็ได้นะเข้าตรงนี้ก็ได้เนาะ ปุ๊บพอแตะเราเข้าไปปุ๊บ ไปละตึ๊บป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 ึ๊บ ปึ๊บเอ้ยลงมาเฮ้ยทำท่าไม่ดีละ เรามาดูตรงนี้แหละ ทำได้ไม่ดีแล้วปุ๊บไปปุ๊บปุ๊บจะลงจะลงจะลงไม่ลงยังลงยังลงยังลงลงยังไม่ลง เอาไงดีว่าไงดีว่าจะลงจะลงจะลงยังไม่ลงแต่ที่จริงตรงเนี้ย ถ้าผมได้แท่งเนี้ยผมออกกันนะ เนี่ย <laughs> เยอะเหมือนกันนะเนี่ยออกแล้ว แต่ถ้าตามเทคนิคเนาะ เนี่ย ดู RSI ออกกับ RSI เนาะ เนี่ยจะออกก็ได้ แต่ถ้าคนที่ไม่ออกก็ถือไปหน่อยตึ๊ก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 ไปไปไป ไปอีกนี่ได้นี่แทงหนึ่งละไปละปึ๊บ นี่ปึ๊บตัดตรงนี้ออกได้ละนี่ออก แต่ถ้าคนที่ไม่ออกก็ถือไปอีกนี่ไปปั๊บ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  ไปโน่นเลยนี่ ถึงเส้น200นะ ถึงเส้น200แล้วปุ๊บนี่ตรงนี้ตัดพอดี ออกตรงนี้ บางคนชนเส้น200จะออกก็ได้นะ เพราะว่าเส้น200เนี่ยมันเป็นแนว ต้านแข็งแกร่งมาก เราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเป็นแบบกลับเทรนเนาะเป็นขาขึ้นก็คือ ถ้ามันทะลุไปสัก200 300จุดประมาณเนี้ย นั่นคือมันจะขึ้นไปละ <laughs> เฮ้ยก็เหมือนวันเนี้ยนะ กลับมาดูหน่อยนี่เนี่ยขึ้นไปโน่นละ เนี่ยผมว่ามันจะกลับตัวละ กลับตัวเป็นขาขึ้นละ เนี่ยมันอาจจะลงมาหน่อยลงมาพักเนี่ยประมาณเดี๋ยวนี้แหละ พัก พักพัก เดี๋ยว มันก็จะขึ้นไปอีกเนี่ยดูคอยดูพวกนี้แล้วกัน อาจจะลงมาพักเพราะ ข่าว Non-Farm แล้วก็ขึ้นไปละหมด Non-Farm ก็ขึ้นไปละ เนาะตอนนี้เรายังไม่จบเนาะ นี่เนาะ มาดูตรงนี้ก่อนนี่ ก็คือมันเป็นแนว ต้านที่แข็งแกร่งมาก อย่างที่บอกเนาะถ้ามันทะลุไป200-300จุด ก็คือมันจะขึ้นละ แต่ถ้ามันทะลุไปแค่นี้สัก 30 40จุด50 6 100จุดเนี่ย คือมันยังไม่แน่นอนยังไม่ขึ้นจริงนะ มันก็ลงมาอีก ลงมาขึ้นไปก็เจอเส้น200อีกก็ลงมา ขึ้นไปก็เจอเส้น200อีกเนี่ย ลงมาเจออีกลงมา แต่วันเนี้ยทะลุไปละ เนี่ยผมว่ามันจะขึ้นเรียบร้อยแล้ว ก็สรุปเลยละกันนี่ก็คือการเข้าของเราก็คือ เขียวแตะเส้นนอน buy buy เลยเข้า buy เลยยังไงเข้า buy buy เลย เข้าไปเลย buy แดงแตะไหนแดงแตะไหนแดงแตะ นี่แดงแตะปั๊บแดงแตะปั๊บ sell เนี่ยได้เยอะนี่ ถ้ามาเข้าตรงนี้เนี่ยได้นิดเดียว นี่ นะเข้าตรงเนี้ย ได้นิดเดียว เราเข้าตรงนี้ดีกว่านี่ ได้เยอะ นะ นี่แหละ สูตรเนี่ย ผมว่า ไม่รู้นะ แต่ผมหาเองอะ ไม่ได้ไปก๊อปของใครมา ก็ลองใส่เส้นใส่อะไรไปหาแนวทางว่ามันทำไมมันกลับตัววะทำไม มันเจออะไรมันถึงกลับอะไรเงี้ย ก็ลองผิดลองถูกมาก็เจอตัวเนี้ย ผมว่ามัน work สุดละ ก็เลยอยากแบ่งปันเนาะ ก็ ลองเอาไปใช้กันดูแล้วกัน ดีไม่ดีก็ ลองใช้อะ <laughs> แต่ผมว่ามันดีอะ มันชัวร์กว่าเนี่ยออกตรงเนี้ย ถ้าเราจะออกก็คือออกตรง RSI ตัดปุ๊บ เนี่ย ตัดตรงเนี้ย ตัดตรงเนี้ย สีแดงเนี่ย เนี่ย ตัดเนี่ย ก็คือถ้าเข้า sell ไว้เนาะ เข้า sell ตรงนี้เนาะ เข้า sell ไว้ปุ๊บปุ๊บ RSI ตัดปุ๊บ ออกเลย เนี่ย แท่งขาวมาแล้วไปแล้วป้าบ เนี่ย ตายกันไปเยอะเลยเนี่ย บางคนในเฟซเนี่ยโหยอวดพอร์ตกัน พอร์ต demo อะ <laughs> 2,000 3,000 ดอลนะโอ้ย วันๆไม่ต้องทำอะไรแล้วผมว่านะ อ่ะเอาฝากไว้แล้วกัน ก็ผมก็มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวยังไง มีสิ่งดีอีกก็เดี๋ยวจะอัดคลิปมาให้แบ่งปันอีกเนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ